ต้องขอกราบ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน
Chegou a hora,
ด้วยนะครับผมวันนี้ก็ใกล้จะเข้ามาสู่ปีใหม่แล้วนะครับ
solta o som.
ก็ขอให้ รับชมคลิปกันอย่างมีความสุขนะครับ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ นี่ผมจะพามาดูคาตานะคริสต์มาสไว้ทุกคน มันนี่เลยเอฟเฟกต์มันก็จะเป็นเหมือนกับมีลมแดงๆอยู่นะแล้วก็จะมีเกล็ดหิมะ ที่เป็นแบบเหมือนน้ำแข็งโปรยปลายออกมานะครับ เติมเพียงแค่ 499 เพชรนะครับ นี่เลยนะโอ้โหแล้วก็จะมีลูกซองด้วยนะครับ นี่ เป็นลูกซองมังกรเขียวนะครับโอ้โหนี่ผมก็จะไปเติมแป๊บนึงนี่ผม ก็ได้เติมเข้ามาแล้วนะครับ
Chegou a hora, solta o som.
มาโซท่ามังกรไปหน่อย มา เติมเข้ามาแล้วนะครับจำนวน 499 เพชรนี่ไว้เป็นคาตานะตัวนี้เลยนะครับกดรับมาเลยชิวๆนะ ขอให้ทุกคนรับ ชมคลิปอย่างสนุกนะครับ คริสต์มาสมาแล้วปีใหม่มาแล้วนะครับทำตัวดีๆนะครับเป็นคนดีนะปีใหม่นะครับมานี่ไว้ทุกคนคาตานะ มันจะเป็นเหมือนแบบนี้เลยนะมันจะเป็นเหมือนกับมีลมแดงๆออกมานะครับคาตานะก็จะเป็นสีแดงโปแบบโปรนกับสีขาวนะครับ สีแดงกับสีขาวนะครับ นี่โอ้โหสวยมากเว้ยคาตานะอย่าลืมมาจัดกันด้วยนะครับ แล้วนี่ก็มีลูกซองนะครับ นี่นะครับหน้าตาของลูกซองเลเวล7นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสุ่มลูกซองมังกรเขียวนะครับ ลูกซองตัวนี้มีชื่อว่า Green Flame Drago นะครับยังว่า Green Flame Drago นะครับนี่เราก็จะเป็นท่าทางพิเศษนะครับถ้าอัพได้ถึงเลเวล7นะผมก็จะมาสุ่มกันเลยนะ มาดูกันว่าจะเกลือไหมนี่ปืนอัพผมขอดูก่อนนี่ผมยังไม่มีเว้ยทุกคนโอ้โหยังไม่มีนะ นี่โอ้ยังไม่มีมาสุ่มเก็บเลเวล1กันไว้ก็ดีนะครับโอ้โหนี่อะไรโอ้โหมีเสียงเพลงด้วย จะเต้นอะไรโอ้โห อย่าลืมมาซื้อด้วยนะครับ ใครที่ต้องการลูกซองตัวนี้นะ ผมก็จะแบบเอาของที่ผมมีแล้วออกนะมาสุ่มกันเลยว่าจะเหมาไหมไม่ต้องเหมาเลยผมว่าเหมาทุกทีโอ้ไม่มีออกสักรอบตัวนี้มาดูกัน เนี่ยจะเกลือไหมโอ้ปังโอ้ไม่ได้ครับผมไม่ได้ กดข้ามเลย กดข้ามเลยโอ้ไม่ได้อีก299เอายังไม่ได้399เอ้ยโอ้ยังไม่ได้ มาเดี๋ยวอันสุดท้ายแล้วทุกคนมาดูกันเลยทุกคนอันสุดท้ายแล้วต้องได้ เย้โอ้มึงจะดีใจทำไมอันสุดท้ายโอ้ยมันใครมันโทรปฏิเสธก่อนครับ มาดิโอ้โหมาดูลูกซองกันนี่โอ้เหมาหมดตู้เส้นเคยครับทุกคน ใหม่มาลูกซอง Green Flame Drago มาซื้อกล่องอัพดีกว่านะในร้านค้าแห่งความมืด ซื้อเอาตัวไหนนี้ต้องดูดีๆนะครับว่าตัวไหนเป็นลูกซองหรือว่าตัวไหนไม่ใช่ลูกซองนะทุกคนนะ วันนี้โอ้เสียตังค์อีกแล้ว ผมก็ว่าจะไม่เอาอยู่มาเปิดเลยนี่ไงกล่องลูกซองน่าจะได้แล้วผมว่ามาดูกันก่อน มันดูดิสได้ไหมโอ้ได้โอ้ทุกคนได้เลยนี่ไงใช่ละไหนละนี่ไงลูกซอง ผมจะแบบไม่อัปเกรดทั้งหมดนะผมจะอัปเกรดทีละน้อยนะ นี่โอ้ตอนนี้ยังไม่พอมาซื้อต่อ เอา XM8 ด้วยนะครับ XM8 ยังไม่พอนะ เอาสกาด้วยนะครับจะเอาสกาด้วยนะบางทีปืนสกาอาจจะกลับมาผมจะแบบกลับมาซื้อกล่องนี้ด้วยนะ MP40 ผมเลเวลตันละกับ AK นะครับนี่มันก็มีแต่ว่ามันไม่มีกล่องลูกซองมีแค่กล่องสกาก็จะไม่ขอซื้อแล้วกัน แต่ว่าขอเลื่อนดูก่อนนี่กล่อง AK นะผมก็มีตันหมดแล้วตันแค่2กระบอกนะตอนนี้ AK 47 กับ MP40 ตันหมดแล้วนะครับโอ้มันแบบทำไมมันต้องเหมาด้วยวะเห็นช่องอื่นบางคนอาจจะแบบได้9เพชรไง แต่ว่าผมได้เหมานะทุกคนฝากกดไลค์และดูคลิปนี้ให้จบด้วยนะครับมีอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับผมจะไล่อ่านทุกคอมเมนต์ มานี่ไง skin ลูกซองแต่ว่าตอนนี้ก็จะใช้เป็น skin damage 2ไปก่อนนะครับ มันดู ได้ของอะไรมาไม่คุ้มเลยโอ้โหมันไม่คุ้มเว้ยทุกคนแต่ว่าผมอยากได้นะเพราะว่าแบบเลเวล7มันโกงมากเว้ยทุกคน แต่ว่าประเด็นคือแบบไม่มีตังค์ครับนะครับ มันแพงเกินนะทุกคนมันแพงเกินอ่ะ10,000เพชรเลยอ่ะ ผมดูแบบโอ้โหผมแบบถ้าดูผมดูสองช่องนะนี่ไง โอ้โหคาตานะตอนอยู่ในเกม สวยมากเว้ยทุกคนนี่เอฟเฟกต์ก็จะประมาณนี้ถ้าแบบการรับปืนผมจะดูช่องพี่โพสต์ปาซ่านะครับทุกคนอาจจะรู้จักแล้วก็ช่องพี่ต้นกล้าครับผมไปดูมาปืนแต่ละกระบอกเขาเสียตังค์กันเยอะมากนะครับโอ้โห พี่โพสเขาก็เสียเยอะนะ มานี่นะครับมาดูในส่วนของคาตานะกันก่อนนะครับโอ้เป็นประมาณนี้เลยนะทุกคนคาตานะนะ จัดได้ว่าสวยมากๆเลยมีหิมะด้วยวันนี้ผมจะมาลงที่ลงสีครับอยู่ในโหมดทั่วไปลง1-4ครับผมนี่มา1แต่ว่าเขานี่มา4ผมว่าเกมนี้น่าจะไม่ได้ที่1แต่ว่าภารกิจของผมวันนี้ผมจะไปเอาแบบเอาคาตานะไล่ฟันได้สัก2หัวก็พอแล้วนะครับมาดูกันเลยมาลงที่ลงสีกันเลยมันต้องได้แบบสักหัวหนึ่งละประมาณ2หัวก็ดีนะครับเกมนี้ไม่น่าจะได้ที่1หรอกนะครับโอ้โห ไม่ที่1ก็ไม่เป็นไรนะครับก็มารีวิวให้ทุกคนได้ดูนะครับ ตอนนี้ก็ปีใหม่แล้วนะครับอย่าลืมแบบกลายเป็นคนใหม่แล้วครับอะไรที่ไม่ดีเราไม่ควรยุ่งนะครับอะไรที่เป็นสิ่งที่ดีควรทำไว้เอ้ยนี่ไงผู้คนคาตานะโอ้ลงมาก็ได้เลยได้ปืนมาด้วยสวยนี่มันมีคนไหม ไหนนี่โอแอคคาตานะแป๊บโอ้นี่ไงลงมาได้เลยวันนี้ก็ไม่แบบได้ไม่แบบประมาณว่า พูดผิดอีกไม่ต้องแบบวิ่งไปตามหาเหมือนเคียวมันเป็นกิจกรรมเคียวคริสต์มาสตอนนั้นผมแบบวิ่งหาทั้ง map ประมาณ5เกมจำอุ้ยเดี๋ยวโอ้ตายหนึ่งทุกคนอ้าวมันทำอะไรเดี๋ยวเอาคาตานะไปฟันดีกว่า <laughs> โอ้ ตายหนึ่งทุกคนตายหนึ่ง เอ้ยนี่เอาไงนี่เอาไงโอ้โหวิ่งมาเก็บเฮ้ยทุกคนไม่มีมารยาทมันต้องซ้ำดิง <laughs> โอ้โหมาเก็บมาลูกซองดีกว่า MP40 ผมกระสุนหมดแล้วนะ ไม่ได้เก็บมาเยอะนะครับกระสุน มาฟันมาได้หัวหนึ่งได้อีกสักหัวก็ยังดีนะเว้ยเดี๋ยวเก็บมาก่อนนะครับเดี๋ยวขอมา magazine ลั่นเร็วก่อนนะครับ magazine ตัวนี้มันจำเป็นนะครับโอ้โห เอ้ยมีอะไรบ้างเนี่ยมันไม่น่าจะมีของนั้นเดี๋ยวขอดูก่อนนี่กระเป๋าจะเต็มแล้วทุกคนเฮ้ยยังไงกระเป๋าซอง โอ้ดีเลยทุกคนดีเลยได้กระเป๋าซองมาแล้ว ได้กระเป๋าซองมาแล้ว กระสุนอีกเก็บมาอีกกองนึงก็ยังดีกระสุน SMG เพราะว่าเราต้องได้ใส่นะครับ
มาครับทุกคนไปตามล่าคนกันต่อแต่ว่าตอนนี้ขอฟาร์มนิดนึงนะครับ ไหนมันยังไม่มีคนตอนนี้ของก็ยังไม่มีเกาะก็ยังไม่มีเลย ลูกซองผมมีนะลูกซอง เดี๋ยวขอดูมีอะไรบ้างเนี่ยโอ้โหมีปืน magazine เร็วใส่ไม่ได้เราขอทิ้งกระสุน SMG ทิ้งไปก่อนนะครับไม่ได้ใส่เก็บไว้ก็เปลืองซ่องเก็บของเปล่าๆเอ้ยมีคนทุกคนมีคนเอ้ยเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอเดี๋ยวคุณเจอผมนะคุณผู้หญิงนะเอาไงยืนนิ่ง อ้าวซิวเลยครับโอ้เขายืนนิ่งอ่ะเขาเป็นอะไรเขาเน็ต ping ป่ะ ไม่ได้สร้างห้องหรือว่าไม่ได้จัดฉากเตือนไกลนะครับนี่โหมดทั่วไปนะจะโหมดแรงนะ ผมคนขี้ขลาดนะครับใครรำคาญปุ่มผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมเล่นในมือถือนะมาใช้เล่นในคอมก็ต้องปรับปุ่มใหญ่ๆนะครับถ้าปรับปุ่มเล็กๆหรือว่าแบบปรับโปร่งใสแบบทำให้ปุ่มมันล่องหนแบบผมดูผมมองไม่เห็นนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับ มาได้มา2หัวที่เรียบร้อยแล้วเกมนี้ไม่แชมป์ก็ได้นะสักประมาณ8 kill หรือว่า7 kill ก็ได้ไม่ถึง8หรอกผมว่า มา ขึ้นมาฟาร์มต่อสักหน่อยข้างบนก็ดีข้างบนผมยังไม่ได้มานะว่ามันจะมีอะไรบ้างโอ้โหมีอะไรบ้าง เอ้ยเดี๋ยวมีอะไรบ้างเนี่ยข้างบนมาตัดมาตอนนี้เลยมันนี่เลยนะครับดาบ ตอนอยู่ในเกมก็จะสวยงามเลยนะครับมันน่าจะมีดาบคาตานะอีกตัวหนึ่งมานะครับ นี่ตอนถือข้างหลังก็จะเป็นประมาณนี้นะ มาไปตามล่าคนกันต่อเลยครับในมันจะมีใครมาอีกว่าโอ้มาไหนหน้าไหนก็ได้หมดครับโอ้มาดิ มาเดี๋ยวโอ้นี่ไงความสะดวกสบายขี้เกียจนะครับก็ต้องโหนสลิงไปเลยดีกว่านะครับเพื่อความรวดเร็วนะ มาวันนี้ก็คาตานะมาปุ๊บผมก็จะมารีวิวปั๊บนะไม่น่าแบบผมใส่ skill ความแรงมานี่ skill หัวนกเลยนะครับ ทำให้ปืนแรงขึ้นนะ มาเลย เอ้ย มันจะมีคนไหมวะ คนเพิ่มขึ้นด้วยนะครับเขาซุบกันนะเมื่อกี้นะ ในบ้านนี้น่าจะยังไม่มีคนมาฟาร์มหรือว่ามีแล้วสร้างเรือคลองผมตอนนี้ก็พอได้แล้วนะครับไอวอลสีลูกก็พอแล้วนะครับ แต่ถ้ามีประมาณ ผมแบบน่าจะ10ลูกหรือว่า9ลูกขึ้นไปนะครับผมแบบจะไว้ใจแล้วก็บูแล้วแต่ว่านี่มันหมดไปไม่ต้องกลัวอะไรมากนะครับไม่ต้องซีเรียสเคร่งเครียดเล่นขำๆเฮฮากันดีกว่านะครับทุกคนนะ มาดิคนเฮ้ยมันไม่มีคนเอ้ยมีคนขับรถทุกคน นี่ยิงไปดีคอไปดีคอไปดีอ้าวมันโดดลงแล้วทุกคนยังไงโอ้ใครมันจะไปยอม โอ้โดดลงอย่างนี้เอ้ยหน้าจอผมก็หลอนนะเฮ้ยมันตั้งบอมยิงกับคนอยู่ทุกคน เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะโดนลอยไปดีมันยังจะมีคนอยู่ข้างล่างนะครับเห็นไหมเดี๋ยวยังไงมันวิ่งอยู่มันวิ่งอยู่เอ้า โอ้ยโดนผมเอ้ยเจ็บหนักมากทุกคนเจ็บหนักมากขอตั้งให้บอลเก็บของก่อนมีอะไรบ้าง เฮ้ยโอ้โหกระเป๋า3มาเลยลูกซองโอ้โหไอ้บอลเต็มโอ้โหมี MC1 อีกมาเลยปืนโปรด มาได้เล่นแล้วได้เล่นแล้ว MC1 มาโอ้เก็บเสียงอะไรกูมีจับเลเวล3โอ้ ของฟูเลยทุกคนโอ้โหโอ้ดูดิโอ้ยิงไอ้ตัวนี้ได้แบบของดีมาก
แต่ว่าเขาน่าจะโดนผมหลอยเขาน่าจะหัวร้อนนะครับ แต่มันไม่หัวร้อนนะนี่มันแค่หมดทั่วไปไปเถอะผมไม่กล้าลงไปนะถ้าลงไปอีกก็แบบเปลืองไอวอลที่แบบดันเข้าไปถ้าแบบวิ่งไปตรงๆเขาก็โอ้ เอาปืนลูดหัวผมนั่นแหละวิ่งไปตรงๆเนี่ยเขาไม่โผล่นะแต่มันมีไอวอลอยู่ตรงนั้นไม่ไปดีกว่านะครับไม่เสี่ยงนะเราต้องรักษาชีวิตเอาไว้นะเพื่อโชว์ความเท่ของคาตานะต่อไป นี่ไงข้างหน้ามีอัพเกาะก็ขอไปอัพหน่อยละกันก่อนอัพเกาะทุกคนก็อย่าลืมใช้ปืนส่อง scope หรือว่าเล็งเป้าดูนะครับบางทีอาจจะมีกับระเบิดก็ได้นะครับทุกคนอย่าประมาทนะบางทีมันก็อาจจะมีกับระเบิดนะผมเคยโดนมาแล้วนะเอ้ยมีคนขับรถบิ๊กฟูดนะยังไงน้องสาว มาอะไรจ้ามาซุปเพื่อนอีกโอ้โห มายิงคนผมถนัดอยู่แล้วมาเลยมาเลยมาแอร์ล่างจะแรงปั๊บปั๊บปั๊บอ้าวโอ้โหดูผมยิง แต่ว่าปืนผมมีแบบที่ซ่อนจุดไว้นะเขาแต่ว่ามองเห็นนะครับโอ้แต่ว่าของเขาก็ไม่ค่อยดีนะผมนึกว่าจะขับรถบิ๊กฟูดมาโซนผมแต่ที่ไหนได้จะขับรถแบบมาซุปเพื่อนโอ้ มีคนทุกคนมีคนโอ้โห ยิงไปโอ้โหเข้าหัวเฮ้ยเสียงตรงมือตรงมาเย่โอ้เข้าหัวหัวแตกอีกคนหนึ่งแล้วนะครับเย่ ตอนนี้ก็ได้มีคนตายไปอีกหนึ่งศพแล้วนะครับโอ้โห ข้างล่างมันจะมีคนอยู่ไหมทุกคนเห็นแบบยิงกันเยอะมากเลยข้างล่างแต่ว่าลงไปเก็บของก็ดีนะผมว่า ส่องดูก่อนก็ไม่มีใครแล้วนะ มันไม่น่ามีใครนะผมว่า ลูกซองกูลีนเฟรมลาโก้ก็ไม่ได้เอามาเล่นให้ดูนะครับเพราะว่ามันยังเลเวลแบบต่ำอยู่นะครับมันยังไม่ค่อยโหดเอ้ยเดี๋ยวผมโดนคนยิงไว้ทุกคนตัดมาในช่วงนี้แล้วมันจะนานมีคนอยู่ข้างหน้านะครับมันใช้ UMP ยิงผมนะนั่นไง มันใช้ UMP ยิงผมในบ้านข้างหน้านั้นผมจะแบบขอถอยก่อนนะครับถ้าแบบไม่ตัดออกมันจะยาวนานเกินไปผมสู้กับแบบคนนี้มานานมากไว้ทุกคนมันใช้ UMP อ่ะ ประเด็นมีระเบิดด้วยมาไปถอยดีกว่าอยู่ต่อไม่ดีนะครับไอวอลใกล้จะหมดละ อ้าวตรงหน้ามีรถสปอร์ตก็แบบขอขับรถหน่อยละกันเกมนี้โอ้โหมีคนยิงกันอีกโอ้โหไปเลยไปเลยไปเลย ตายก็ไม่เป็นไรเกมนี้แบบผมทำภารกิจลุล่วงและสิ่งที่ตั้งใจไว้จะมาแบบเอาคาตานะไล่ฟันสองคนก็ได้สำเร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับตายก็ไม่เป็นไรไปบู๊เลยทุกคน ชนะไม่ชนะก็ไม่เป็นไรนะครับโอ้ไงมีคนเอามีคนเฮ้ยยิงไปดิยิงไปดิโอ้จะกว้าวไอ้อุ้ยอ้าวแค่นั้นแหละโอ้หลายทางเกินนึกว่าจะมีแค่แบบโอ้ยิงกันแค่สองคน หลายทางเกินโอ้แพ้เลยไม่เป็นไรครับ <laughs> โอ้โหเสียใจโอ้ได้อันดับที่9ก็ไม่เป็นไรนะครับภารกิจก็ลุล่วงสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยละสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวพามาดูคาตานะก่อนนะครับเฮ้ยเดี๋ยวมันมีใครแอดมาอีกละ เดี๋ยวรายชื่อเพื่อนจะเต็มโอ้รายชื่อเพื่อนมันก็จะเต็มแล้วนะครับทุกคน มาดูคาตานะกันก่อนจากไปนะครับโอ้นี่ไงคาตานะสุดยอดเลยนะครับทุกคนคาตานะสวยมากเลยทุกคนก็อย่าลืมมาจัดกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้นะครับใครที่เข้ามาชมก็ขอฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแล้วดูคลิปนี้ให้จบด้วยนะครับผมขอบคุณครับ